กินแล้วเนาะ
นะครับจิ้มหมดเลยไง มือต้องความด้วยนะครับคนหลายครับ มันมันมัน จัดไป สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พอกันคือเก่าเนาะรอบค่ำครับมาลุ้นมึงครับว่าคืนนี้สิมาขึ้นเมื่อวานบ่ไป ดอกแรกสำหรับคืนนี้ครับ
ค่ำคืนนี้เนาะ
อืม ห้อยเกาครับกี่เกาเขา โอ้งามอยู่ นี่สลันเตรียมมาใหม่ครับ
อืม
โอ้โหงามมากเลย ดอกกำลังขึ้นใหม่
แก้มือแก้มือ อู้นี่ดิ
โอ้ไฟเต็มเลยครับ
เอา ห้อยก็เกียแตกเนาะห้อยขี้เก่า
ครับพูดขา
ผมงามอยู่ด้วยจ้า
หอแล้วครับด้านหน้าครับผมปูนปูนปูนเห็นไหมครับเต็มเลย หมูนึงไกลๆกันครับเห็นไหมโอ้ออกไปหมดแล้วครับหมูใหญ่หมูใหญ่หมูใหญ่เลยด้านหน้า
หมานเนาะมื้อนี้เนาะ
มาเดี๋ยวหัวเว้นครับเขามาปูพอเลย
อืม
งามได้ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อืม
มาแล้วต้องซอยกันครับมือนี้ มือนี้เคยมา
เจอของเท่
เตรียมเสียมมาใหม่ <laughs> ลืมบ้านนะครับ
เริ่มที่ทางบ้านเนาะตัวไหนมันออก
โอ้ เดี๋ยวผม
ถูกบ่
ผมใหม่
มาจ้ะเอามาจ้ะ โอ้
โอ้โห
ย
เดี๋ยวที่เปิดงามๆแน่พี่น้องมาดูนะ
เป็นช่อเลย
โอ้ครับ
รอฟัง
ไหนมันบอกกันมาครับโอ้โหเอาเลยครับ ซอยกันงันสิทางเร็ว เมื่อวานอาวุธเท่า
บ่พร้อมบ่พร้อม
หน่อยพด วันนี้เจอ
นี่
แต่เหล็กอันนี้โคตรแก
ที่เด็ด
หมดคำสิเว้าแล้วเนาะ
ของเกิดเลย อืม
ตอนนั้นเก็บแบบรัวๆเลยจ้ะ ไปต่อทางหลังเยอะงามเนาะ
มันมันมัน ไปจอดเลย
นะ
เอานี่ครับ
อันนี้วะ
โอ้โห จังหวะนี้มันสุดยอดนะระทึกแข้งครับมือ ระทึกตัวนี้
ดูคนเกียดแบบนี้เนาะ
เปิดมือกัน เอามือออกเด้อ
โอ้ ต้องจังสี่ครับมันจังม่วนครับ มัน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 
งามค่ะ ยาวดีบ่บ่โยง
สุดยอดเลยสาหร่ายมันนี้ประทับใจแห้ง บ่คือหมู่บ้านนะครับโคดาอารมณ์กันเลย
อืม
โอ้ยครับ เห็นป่ะครับโอ้โห เบิ่งครับ เอาเลยครับล่ำเลยล่ำเลิศ ครับ
กินแล้วเนาะ
นะครับจิ้มเลยไง มือต้องพาด้วยนะครับคนหลายครับ มันมันมัน โอ้โห โอ้โหบางดอกไม่ใช่ดอกงามครับ
มาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ บ่ได้
ใส่ก้อนได้ลานเด้อ ใส่กระตาหละมัก โอ้โห ใส่กันในหัววินนะครับมันนี้
มาถึงบ่ทันโดนเลยเนาะรอบนี้เนาะมื้อนี้แบบถือว่าโชคหมานเร็ว
เออ มากับรถไม้เอาครับมือนี้ปลายแดง <laughs> เขามามาได้ครับ สุดยอดเลยมือนี้
จุ่มดอกจุ่ม
นะครับ
แล้วเขาจะกั้นออกขึ้นเลย
ลูกหางใหม่ สุดยอดครับทุกคนมีสิทธิ์เก็บครับอยู่เลยครับจะได้เร็ว มันมวนน้ำกัน มันมันหากันต่อครับ เก็บกี่เก้าครับ <laughs> ยังออกอยู่พี่น้องเดียวโอ้โห
อืม
นี่ครับดอกง่ายๆสิครับ
ไม่งามเหมือนเดิมเลย
อืม ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม้
แต่ที่เปลี่ยนคือเสียมยักษ์
วันนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะ มันขึ้นโพจ้ะ
เบิ่งครับโอ้โห
นี่ดิต้องกำลังขึ้นเนาะ
แมน กำลังขึ้นมาใหม่ครับเสียนบ่ ของตัวเทิงดีๆส่วนเก่า ครับ
จักเดี๋ยว หาตำแหน่งบ่พอ
เทิงยังต้องไปหนีของตัวของเทิง
คือไม่เนาะ
เออ ครับ ดอกงามแม่ง เบาเอครับสองดอก
เดี๋ยวครับมีฮักบ่มีฮักกับขึ้นทั้งหัก <laughs> โอ้ยอยากฟองมือขึ้นเด้อ
ครับงามๆเลย
หมอนอยู่เด้อนี่
ครับอีกมุมนึงครับนั่นนี่ครับโอ้โห แม่ละเอียดสุดยอดเลยนั่นเบาเอครับคุณ งามๆเลย พ่อที่ ครับ
มาเถอะวะ มาเลย
ใส่มันเข้าไปเลย
นี่สาบไปทั้งหมดเลยไปขุดเลย ครับเรา ซอยๆกันครับบ่ต้องสิบ่ทัน ดอกงามอยู่เนาะ
แม่น
บ้านน้องมือเสาเด้นี่ปึงเฮ็ดถึงได้ออกใหม่
จวด
โอ้โหนี่ครับ งามงามไม่สาระนี่ สะอ้อนนี่แหละครับสะอ้อนนี่แหละเป็นมือที่สองครับติดต่อกันครับเฮา หาตอดกลางเว้นบ่ได้ครับมากลางคืนครับ <laughs> ตอนเว้นพี่น้องหลายแห่ง ครับ มันๆครับ
มีพอบ้านนอนมันพอบ่จูมเนาะ
ฝนบ่ตกใส่เนาะ ขึ้นอยู่ได้เอ๊ะเนี่ยนี่ว่าในตลาดนะ กำลังขึ้นมาอยู่ดีๆเห็นบ่ อยู่ตั้งแต่ มัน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  เคลียร์จนแป้นครับตรงนี้โอ้โห
เราเคลียร์ใหม่นี่เนี่ย
เบิ่งครับ
เห็นเนี่ย
กำลังขึ้นใหม่ครับกำลังออก หากใหม่หลายจังน้อยบ่เป็นหยังเนาะ พอได้อยู่ครับ
ดีล่ะ อืมงั้นหมดตัวน่ะ
โอ้โห
นี่ครับ
กำลังขึ้นใหม่สิ
นี่
หุ่นบ่เอียวเต็มกระตา
อืม ข้างหลัง เอานี่นี่
เห็นบ่ครับ
เดี๋ยวกลับห้องก่อน
ให้พ่อใหญ่ขุดดูว่าล่ะนะ สลัดเก็บนะครับ เออมันจะได้เร็ว เพราะว่าการขุดเห็ดปวกชนิดนี้โอ้โหแบบยอมรับว่ามัน กินแห้งเติบเลยครับเนาะ เพราะว่าดารามีแต่หากใหม่ครับเต็มเลยเลยครับ นี่โอ้ยในมือสลัดมีดอกงาม
อืม
เฮ้ยงัดขึ้นตั้งแต่เลยครับ หากไม้ หากต้นบักอันนี้หลายแห้ง บักเลือด
สวย ดอกนี้ดอกหัก
แม่น
ขึ้นมา
หาขามันนำได้
มันก็จะ บองยางวนเบิ่ง เก็บไปเก็บมาเห็ดตัวเนาะวะ
โอ้โหในสาระมีดอกงามครับ
นี่ เนาะ หัก ต้นหยังมันหัก
โอ้โหดอกใหญ่
หักเลย
ออกง่ายเนี่ย หากปล่อยหลาย
หกนี่
ต้องมาขึ้นใหม่
สองดอกมันบ่
อืม โอ้
อยู่ในห่างใหม่ครับโอ้โหเบิ่งเสียงงัดครับ โอ้โห ขึ้นยังไงเนาะนี่เนาะ ครับโอ้โห ยอดแล้วครับมีดอกงาม รุดสักกันแล้วครับอันนี้บ้านนะครับ เบิ่งขาวเต็มให้ก็ดอกไม้ครับดึงขึ้นเลยครับ
ถอดเลยนะ
มาไม่เห็น
ดึงขึ้นเลยไงดึงขึ้นเลยถอดเลย
ถอดถอดถอด
พอเลยเหรอ
ครับดอกมันสีถอดเลยเลย
แม่นได้ได้ถอดได้
ใครหรือเปล่า
นี่แบบนี้ได้
เออเอ๊ะคุณ ต้องเบาเอ๊ะครับ
พอตอนจุ่มเนาะ
ว่านพอดีเลย
นั่นเหรอวะ
รอโดนจนเฒ่า
หมดโลก รอโดนนะเลย
รอดจนลา
เจ้าคือยังยากมากเด้ โอ้คุณเอาขามันตรงนี้
เมื่อวานคือสีขวดคือสีควักมือเอื่อนอยู่บ่โยงบ่โยงขออยู่ทั้งพี่ ปัดย่างเรื่อยไปบัดนี้ครับ โอ้โหเห็นเอา
เห็นตัวยางแวบมาข้างนี้ว่าก็หักเพิ่นไปพ่น ลั่นก็ลวงมานี่แต่
ออกเป็นโซนเลยเนาะอยู่ในโซนนี่เลยเนาะ
พอได้อยู่นี่เราขามัน
ได้อยู่ครับท่านนี้พอได้อยู่
ปนง่ายปน
นี่
สิแซ่บปน
โอ้เสียอยู่เด้อ
โอ้โหเอ๋
หลายคนนี้ก็แกล้งให้
แต่เมื่อวานยางมาโซนนี้อีกก็ได้ถอดเสื้อใส่แล้วครับ
ถอนกล้า
ถอนขา
ครับอืมวาง
นี่นี่
ครับ เต็มกระตากะที่ออกไป
เอาเสียงอันหนึ่งล่ะนั่นไม่ได้ซื้อมาบ่
ไปโหลดก่อนเนอะ
นี่เด้ เขาถอนเลยล่ะ
อืมถอนเลย
มันบ่ได้พ่อสิสุดยอด
ครับ
มันหลวมอยู่
มันเต็มตัวแล้ว
โอ้โห
ขึ้นหอดขาเมื่อคืนนี้ ลูกปวก
มานำกันบ่นี่แย่งกันเก็บ
<laughs>
ลูกกาลูกกา
ใส่ถุงสิ ใส่ถุงไว้ตั้งหากที่ดอกบาน
อืมต้องใส่ถุงแม่นแม่นบ่เอาถุงมาใส่
แมนแมนแมน อยากตั้งหากับดอกบ้านครับ โอ้โหมาแน่มือนี่
ถุงนี้ถุงมันไง
มาถุงมาใส่
โอ้
ถุงนี้ใส่โทรศัพท์มัน
เมื่อวานผมได้หกกิโลกว่าครับเกือบเจ็ดโลครับ
แล้วหาฝนบ่ตกบ่เป็นหยัง
เมื่อวานมีแต่ดอกตูมเนาะงามแห้ง
อ๋อ
เอาเทออกจ้า
อืมใส่ถุงยังสี่
ใส่ถุงแล้วครับบ่มีฝนดอกมือนี้ครับบ่มีฝน
อืม
อ่าจัดเลยครับ
หมออื่นจนคอแห้งแห้งหมดแล้วหมออื่นจนว่าอื่นจนแห้งแล้ว
สั่นกันยางมานี่เบ้าบ่พอคือกัน
โอ้โหด้านหน้าครับเห็นบ่ขาวๆนะครับ สุดยอดพออีกแล้วโอ้โหมีดอกใหญ่ๆเอาเอาเอาครับ
โอ้
มันนี่อันนี้เครื่องซ้อนลั่นครับ
ย ฝีมือเจ้าหล่อนล่ะค่ะผลงานรอบนี้
บ่แต่บ่แต่บ่แต่ดอกเขา
<laughs> มาเองมือนี้บอลครับเว้ย
โอ้ยกำลังจะบอกอู้ดอกนี้
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นครับ
ค่ะ
โอ้โหเอาเอาเลย
บ่แต่บ่แต่บ่แต่ดอกเขา
นี่ที่มันบ่
ครับ จัดก่อนเลยครับ
บ่แน่เด้อ บ่ได้เคลียร์เบิ่ง
หลั่นจัดเลยเด้อเนี่ย
บ่ไปเคลียร์นะ
อ่ะพอไงเก็บเลยไง
โอ้เนาะ
ครับเรา
วันนี้เชื่อเสียงชอบ
แน่นอนแน่
แน่นอนเลยจ้าผลงาน
ของเรา
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ยกินกินกิน
เอาละ
แม่นมันตั้งมันดาวแข็งงาม
โอ้ใส่เสือเก่ายังไม่กินกินเก่าอยู่เด้อมันจะได้ซักอยู่เสือใหม่
บ่ซักก็
ใส่บอซากเหรอ
ใส่บ่ได้
ซักมาได้มันจะกินพวกนี้
เดี๋ยวสิบ่ได้กินเห็ดปวกมันบ่
เอา สิบประมาณเหรอ
เฮ้ยสิบ่มา
เดี๋ยว
ได้เลยแล้ว เสือบอซากสิประมาณมาจัน
เพราะว่ามันจะสั่น
อ๋อ
ครับ โอ้พอดีครับพอดีเลย
เอาเลยไฟจะมีตกอยู่
สุดยอดเลยโอ้โห
ใส่บอกแข็ง
อืมแข็งอยู่เด้อ
หักเลิกหักเลิกกัน โอ้โหพี่มหาเสียม
อืม เอาว่า
เออนี่ขืนวะ เจอของไงกับไปขืนวะ
อืม
คุณ
เมื่อวานใส่จนงอ
ไอ้แฟนคลับเบอร์บอกว่าอันไหนแล้ว
เอาขึ้นก่อนเลย
สงสารเสียมเจ้าดิมันว่า งัดจนละโง่ครับเมื่อวาน
เออ พอใส่ก็นี่แม่นเลย
แมนเขาละ
ยังไม่สู้
อืม
โอ้โหนี่นี่นี่นะเอานี่เลยกันเลยครับ สุดยอด
เออ
โอ้โห สองพลัง
เออ
มือนี้แกะเกมมาดีครับเรื่องของเสียม
วันนี้เราใช้เราใช้สี่สองสองนะครับ
บ่ได้ค่ะ
บอกว่าเป็นเสียมนอก
ขาหักสวย
ได้ได้
เออเต็มกระตา
ดอกง่ายๆสิครับ
เอ
อืม
อ เขาหัวบิลีปะ
โอ้โห เบิ่งครับ
เสียมนั่นมันได้ใช้กำลังเลยฉันน้อยว่าน
เงยหน่อยปอกๆเลยเสียมหวาน
บอกว่าไฟกับเป็นไฟดอกเนาะ ดินออกเลยล่ะครับ เพราะว่างัดบักขึ้นหากไม้มันหลายเห็นบ่ครับเต็มมีแต่หากไม้
ดอกนี้ จุ่มจังซี่เบิดเนาะ
แม่นไง
แม่น
บอกว่าถ้าเก็บมันสีแล้วผมหมูใหญ่เอาครับตอนงามๆครับนะ
อ่าพอดี
ครับ จัดไป
กลางวิ่งกับคิวเมื่อกี้กัน กับแกะ กับแกะ
นั่นเสียบาทกับแกตัวดีนะนะ
กับแก่เย็น
กับแกะ
กับแก่เย็น
โอ้ยหนอ
เห็นบ่
ครับ ดอกงามแม่ครับแต่ละดอกหมู่นี้โอ้โห มันได้จังสี่หมดเต็มตานี่ อ่อนซ้อนนะครับพี่น้อง
งาม
ขึ้นน้อยเด้เอ๊ะ
ไปเอามันโดดขามมาได้ยังไงอ่ะ
แนวเดียวกันล่ะ
แต่สามภูมิ
ส่วนเดียวกัน
อืมดอกมัน
แม่น่ะเขาไปแล้วนี่
โอ้โห
หากลาง
หักถอยทั้งเครื่องว่า ติ่งมันขาดแล้วล่ะ
ครับขอแสงมื้อนี้แสงพร้อมนะครับเมื่อวานหมอแบตเฮาบ่ค่อยมี เฮามาพอเฮ็ดช่วงแบตสิหมดแล้ว
กับแกะ มันนี่มียุ่งว่ะ
หักถอย
เออ
แต่ละลุ่มครับ
โอ้โห วันนี้เสียมเราไม่ต้องสงสารเลยวันนี้งัดอย่างเดียว
งัดทางงัดเลยอย่างเดียว
อ๋อ ดูเขาแท่งจริงๆดอก
อืม
ครับ ดอกนั้นก็
ครับ โอ้โหชัดเจนครับนี่
เออโอ้โหยังแหลมเลย
ปักมือ
ครับ ไง
ยังแหลม
เออ นะครับโอ้โหดอกงามเลย
สองดอกของคุณเรื่อง
ครับ
อืม
มันบ่ทันโทษ
อืม อืมมันได้เลย
ครับโอเค โอ้โหครับชัดเจนเลยครับ คมๆพี่น้องเอ้ยดอกงามๆเลย ครับ โอ้ย
ไหม
เบิ้งดอกครับ สุดยอดของดอกนี้เลยครับ
เพียงครับ
นี่
ตอนงัดให้ถึงต้องดึง
ไม่ได้ว่า
ฮะ ไปมา
นี่ดิ
กำลังมันขึ้นมาใหม่ในผมใหม่ บอกแล้วว่าสุดยอดแน่ ครับ ดอกงามๆมันเส้น
เอาของเขาเนี่ยเอาของเขาเนี่ยสักหน่อย
เก็บเลยเก็บเลยหาแล้ว โอ้ขายาวหาดลาด <laughs> มัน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 ครับสุดยอดเลย โอ้โหขา
ขึ้นมาตอนนั้นขึ้นมา
อืม
ขาหักเลย
โอ้โห นี่แต่ดอกงามๆเนาะ เที่ยงคืนกว่าก็จะติ้งแล้วครับ พอแล้วครับรอบนี้
กินน้ำปะ
เออ
เก็บเห็ดออกก่อน
นะครับโอ้มันหมานนะครับผม ถือว่ามันหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับโอ้
กินกินกินเกายังอยู่อยู่
ครับจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยครับเด้อพี่น้องมื้อนี้ สู้กันเต็มที่ครับ มา มื้อที่สองครับ โอ้มันมันมันอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปเก็บเห็ด เห็ดปวกทองมา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมันมันครับ เบาเอตานนท์ เบาโยงสลันครับ
หอนแห้งเอาอี เปียก
มาเยอะมื้อนี้เราได้เห็ดเร็วดิ
อืม
ใครแน่อยู่